สวัสดีครับ ผมนนทวัฒน์พรหมจินดาครับ และในขณะนี้ผมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์สถาบันการศึกษาอันทรงเกียรติและมีประวัติความเป็นมาอันยาวนานครับ และก่อนที่เราจะเข้าไปด้านในนะครับของสถาบันอันทรงเกียรติแห่งนี้ ผมมีอีกสถานที่หนึ่งครับที่จะพาทุกท่านได้ไปรู้จักกัน ซึ่งเป็นสถานที่ที่เป็นแหล่งกำเนิดของสถาบันอันทรงเกียรติแห่งนี้เมื่อในอดีต ส่วนจะเป็นที่ไหนนั้นติดตามชมกันได้เลยครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ ศูนย์กรุงเทพมหานคร ถือกำเนิดขึ้นด้วยน้ำพระทัยเมตตาของสมเด็จพระราชปิตุจฉาเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์ กรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธร ผู้ทรงเล็งเห็นความสำคัญของการศึกษาในขณะนั้น ปีพุทธศักราช 2475 สมเด็จพระราชปิตุจฉาเจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์ กรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธร ทรงพระราชทานอาคารพร้อมที่ดินบริเวณทุ่งพญาไทปัจจุบันคือเขตราชเทวี ถนนเพชรบุรี ให้กระทรวงธรรมการในสมัยนั้นจัดตั้งเป็นโรงเรียนฝึกหัดครูเพชรบุรีวิทยาลงกรณ์ โดยปฏิบัติภารกิจด้านการจัดการศึกษาทั้งแผนกฝึกหัดครูและแผนกสามัญด้วยดีตลอดมา จวบจนปีพุทธศักราช 2513 โรงเรียนฝึกหัดครูเพชรบุรีวิทยาลงกรณ์จึงได้พัฒนาปรับเปลี่ยนมาเป็นวิทยาลัยครูเพชรบุรีวิทยาลงกรณ์และได้ขยายสถานที่บริการด้านการศึกษามายังสถานที่ซึ่งตั้งอยู่ณจังหวัดปทุมธานีในปีพุทธศักราช 2515 และนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับวิทยาลัยครูเพชรบุรีวิทยาลงกรณ์ไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2517 ซึ่งถือว่าเป็นวิทยาลัยครูแห่งเดียวที่อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ ต่อมาพุทธศักราช 2535 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามสถาบันราชภัฏแก่วิทยาลัยครูทั่วประเทศยังผลให้วิทยาลัยครูเพชรบุรีวิทยาลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์เปลี่ยนชื่อมาเป็นสถาบันราชภัฏเพชรบุรีวิทยาลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ และได้เปิดสอนแขนงวิชาต่างๆเพื่อสนองความต้องการของชุมชนท้องถิ่นมากยิ่งขึ้น ดังนั้นภารกิจของสถาบันที่นอกเหนือจากการจัดการศึกษา ซึ่งมุ่งเน้นการบูรณาการภูมิปัญญาไทย และภูมิปัญญาสากลแล้ว สถาบันยังได้ดำเนินการภารกิจด้านการวิจัย บริการวิชาการ การทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เพื่อให้สถาบันแห่งนี้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้อย่างแท้จริง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ศูนย์กรุงเทพมหานครค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะดิฉันณสันทรตั้งหรูวิไลกุลขอทำหน้าที่มาแนะนำสถานที่ภายในค่ะเชิญค่ะ และตอนนี้นะคะดิฉันก็ยืนอยู่หน้าห้องสมุดของมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระราชูปถัมภ์ศูนย์กรุงเทพมหานครค่ะ ซึ่งภายในนะคะนอกจากจะมีหนังสือให้นักศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมแล้วนะคะ ยังมี Edutainment Room รวมถึงอินเทอร์เน็ตเพื่อการสืบค้นด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันเลยนะคะ
Every time I think of you, I feel a shot right through with a bolt of blue. It's no problem of mine, but it's a problem I find. Living a life that I can't leave behind. But there's no
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ Multimedia Education Room ค่ะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของห้องสมุดนะคะ และตอนนี้เนี่ยกำลังจะได้รับชมวิดีทัศน์เรื่องแซลมอนค่ะ แต่ก่อนหน้านั้นนะคะ เพื่ออรรถรสในการชม อย่าลืมปิดไฟค่ะ โอ้โห สนุกมากเลยค่ะสำหรับสารคดีที่เพิ่งได้รับชมไปภายในห้อง Multimedia Entertainment Room ค่ะทำให้เรื่องที่ยากนะคะ สามารถเข้าใจได้ง่ายๆ นอกจากนี้นะคะ ห้องสมุดของเราก็ยังมีบริการสืบค้นอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะแต่ตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่เคาน์เตอร์บริการค่ะ ขอตัวไปอ่านหนังสือก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะห้องสมุดของเรายังมีบริการอินเทอร์เน็ตเพื่อการสืบค้นด้วยล่ะค่ะสามารถมาใช้บริการได้ฟรีนะคะสำหรับนักศึกษาทุกท่าน แต่ตอนนี้นะคะ ขอตัวไปยื่นหนังสือก่อนที่เคาน์เตอร์บริการจากห้องสมุดค่ะ และนี่ก็เป็นเคาน์เตอร์บริการยืมคืนหนังสือนะคะ ถ้าเกิดว่าทุกท่านสนใจหรือว่ามีข้อมูลสงสัยสามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ที่คอยให้บริการอยู่ณจุดนี้ได้เลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Language Center หรือศูนย์ภาษานั่นเองค่ะ ของมหาวิทยาลัย ราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ศูนย์กรุงเทพมหานครค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะดิฉันก็ต้องขอตัวนะคะ ไปทดสอบภาษาสักนิดนึงแล้วกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างเพราะที่นี่เขามีอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒินะคะคอยให้คำปรึกษาค่ะเชิญด้านในเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มีอะไรเอ่ยจะให้ครูช่วยเหลือเรื่องอะไรคะ
แน่นอนเลยค่ะว่าต้องเป็นเรื่องภาษาอังกฤษแน่นอนค่ะตอนนี้อยากจะลงคอร์สแต่ว่าแพงเหลือเกินค่ะเห็นว่าที่นี่มี
ค่ะ
Language Center มีให้คำแนะนำด้วย
ใช่เลยหนูไม่ต้องไปเสียสตางค์มากมายขนาดไหนเลยถ้าเกิดว่าเป็นนักศึกษาของมหาลัยที่นี่ใช่ไหมคะเรามีบริการสำหรับการฝึกฝนพัฒนาภาษาอังกฤษของเราเนี่ยนะคะใน
ค่ะ
Language Center ฟรีนะคะแล้วก็เปิดบริการทุกวันด้วย
ว้าว
นะคะก็ยังไงเดี๋ยวเราลองมาเริ่มการใช้
อืม โอ้โหออกมาแล้วค่ะ
ว้าว อยู่ใน Basic 3โอเคนะคะ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเนี่ย หนูจะสามารถที่จะเริ่มเรียนหรือฝึกฝนภาษาอังกฤษของเราเนี่ยนะคะ ใน ระดับกลางได้เลยนะคะ เพราะว่าระดับต้นเนี่ยเราผ่านมาแล้วนะคะเราก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ระดับกลางได้เลยนะคะก็หนูก็ฝึกไปเรื่อยๆนะคะ
อืม ค่ะ
ในโปรแกรมเนี่ยมันจะมีทั้งหมดเนี่ยทางด้านของการฝึกทักษะของการพูด
อืม
การอ่านนะคะ แล้วก็การเขียนรวมถึง grammar ด้วยนะคะสามารถที่จะฝึกได้เลยโดยไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายข้างนอกเลยค่ะ
โอ้โห มากมายเลย ค่ะดีจังเลยค่ะแล้วถ้าเกิดว่าสมมติว่าเรียนรู้ด้วยตัวเองแต่ว่ายังมีติดขัดสงสัยอะไรก็คือปรึกษาอาจารย์ได้เลย
ได้เลยจะมีอาจารย์ประจำอยู่ในศูนย์ภาษาอยู่สองท่านด้วยกันนะคะก็สามารถที่จะมาปรึกษาได้เลยนะคะในเวลาราชการและก็วันเสาร์อาทิตย์ด้วยถ้าหนูว่างๆหนูก็มาใช้บริการได้ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะต้องขอขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะยินดีอย่างยิ่งค่ะ
ตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่ที่ศูนย์บริการคอมพิวเตอร์หรือ Computer Service Center นั่นเองค่ะซึ่งตอนนี้นะคะมีทางนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ศูนย์กรุงเทพมหานครเข้ามาใช้บริการรวมถึงบุคคลภายนอกด้วยล่ะค่ะ5 บาทเท่านั้นนะคะต่อชั่วโมงด้วยระบบ ADSL ของดิฉันนะคะก็คือห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ค่ะซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ศูนย์กรุงเทพมหานครมีด้วยกันทั้งหมด3ห้องค่ะซึ่งสามารถรองรับนักศึกษาได้อย่างพอเพียงและตอนนี้นะคะเขากำลังเรียนกันอยู่ข้างในเดี๋ยวเราตามไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้าง และนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะของมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ศูนย์กรุงเทพมหานครค่ะที่นี่นะคะยังมีสิ่งดีๆที่น่าสนใจอีกมากมายนะคะที่รองรับนักศึกษาที่เข้ามาใหม่ทุกๆท่านไม่ว่าจะเป็นระบบการเรียนการสอนเทคโนโลยีที่ทันสมัยรวมถึงคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิที่คอยให้คำปรึกษาอย่างอบอุ่นค่ะขอต้อนรับทุกท่านนะคะในโอกาสต่อไปพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ